สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Sayrung อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Sayrung กำลังจะทำน้ำยาเร่งรากอีกค่ะ เพราะว่าวันนี้ Sayrung ได้กิ่งพันธุ์ที่จะเอามาบ่มเพาะเพื่อที่จะปลูกให้เขาเป็นบอนไซเนี่ยหลายหลายสปีชีส์หลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ วันนี้ Sayrung ก็เลยเอาเหมือนเดิมค่ะน้ำนี่ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ แล้วก็วันนี้มีกะปิค่ะ แล้วก็เดี๋ยว Sayrung จะเพิ่มสูตรด้วยกันคราวที่แล้วที่ Sayrung ทำตัวข้างหลังค่ะที่เห็นไหมคะ ตัวข้างหลังเนี่ยนะ Sayrung มีแค่กะปิกับน้ำยาเครื่องดื่มชูกำลัง แต่วันนี้สูตรวันนี้ Sayrung จะใส่ผงชูรสด้วยนะคะ ตรงนี้ตอนนี้ Sayrung ก็เอาเครื่องดื่มชูกำลังกับกะปิใส่ลงไปแล้วเห็นไหมคะกะปิก็ประมาณ1ช้อนไอ้นี่ค่ะ1ช้อนตัวนี้เลยช้อนที่เราใช้กินข้าวเนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวใส่เครื่องดื่มชูกำลังเข้าไปเนาะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ค่ะเดี๋ยว Sayrung ใส่เครื่องดื่มชูกำลังเข้าไปใส่ผงชูรสเข้าไปประมาณ1ช้อนเท่ากันนี่แหละนะคะ ลองดู เพราะว่าสูตรเก่าน่ะรู้สึกว่า Sayrung ไปยาม <laughs> Sayrung ไปดูค่ะไปเอาขึ้นมาดูเหมือนเขามีขาวๆตุ่มๆขาวๆขึ้นแล้วนะคะ สูตรเดิมก็ใช้ได้ดีนะคะ แต่ว่ารอบนี้จะเร่งให้ได้ผลนะคะ ก็คือจะใส่ผงชูรสอีกประมาณนี้ค่ะ เห็นไหม ผงชูรสประมาณ1ช้อนอันนี้นะโอเคใส่เรียบร้อย ใส่ลงไปเอาแค่นี้แหละนะคะไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเปลืองตังค์ไว้ใช้ได้หลายรอบนะคะ ก็เดี๋ยวตัวเครื่องดื่มชูกำลังนี่ Sayrung ก็ยังเหลือไว้ในขวดนะคะ เพราะว่า Sayrung จะไปเอาต้นมัลเบอรี่ที่สวนเนี่ยมาปักชำที่นี่เหมือนกันมาปักชำที่ห้องนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปปักชำทิ้งไว้ที่สวนนะคะเขาก็จะตายเปล่าๆวันนี้นะคะ Sayrung ได้กิ่งพันธุ์มานี่ดู นี่ค่ะ นี่ Sayrung ได้กิ่งพันธุ์มาไม่รู้ต้นอะไรแต่เขาสวยมาก Sayrung ยังไม่รู้ชื่อเขานะ พอดีกิ่งเขาพาดมาที่สะพาน BTS อะค่ะสะพานบันไดทางลง BTS Sayrung ก็เลยหักมา1กิ่งนะคะนี่ค่ะ ซึ่งตรงนี้เข้าใจว่าเขาเป็นไม้เนื้อแข็งอะค่ะ Sayrung ก็เลยลองใช้สูตรนี้ค่ะ ก็คือเหมือนที่เราไปชำอะค่ะเหมือนที่เราไปจะชำกิ่งจะตอนกิ่งอะเราก็จะแบบว่าเอาเปลือกออกถูกไหมคะอันนี้ก็เหมือนกัน Sayrung ก็เอาเปลือกออกนะคะเดี๋ยว Sayrung ก็จะเอาไปจุ่มน้ำยาเร่งรากแล้วก็จะเอาลงดินนะคะอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวแล้วก็วันนี้ Sayrung มีแนะนำตัวนี้นะคะ น้ำยาเร่งรากเดี๋ยว Sayrung แช่เขาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะแนะนำต้นไม้หลายต้นที่ Sayrung ได้มาในวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ทั้งหมดนี้เห็นไหมคะนี่ค่ะ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ Sayrung ได้มาในวันนี้ Sayrung จะเอามาแช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็จะเอาเขามาชำเพื่อที่เราจะเลี้ยงเขาเพื่อที่เราจะทำบอนไซในอนาคตนะคะสำหรับกลุ่มนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือต้นโพค่ะ ต้นโพเนี่ยอยู่ตีนสะพานลอยที่เสลุงเดินข้ามทุกวันในการข้ามสะพานลอยในการกลับบ้านกลับจากที่ทำงานมาบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือวันนี้เทศบาลบางปูเขาเอารถแมคโครมาทุบฟุตบาทเพื่อที่จะทำฟุตบาทใหม่ แล้วเนี่ยค่ะ ต้นโพมันอยู่ตรงฟุตบาทนะคะ ยังไงมันก็ต้องโดนตัดทิ้งนะคะ เสลุงก็เลยเก็บเขามาเพื่อที่จะเอามาแช่น้ำยาเร่งราก แล้วก็จะปักชำเขาไว้ แล้วก็ถ้าเขาเติบโตและแข็งแรงเนี่ย เราก็จะลองทำบอนไซต้นโพดูนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ อันนี้คือชบาค่ะ อันนี้คือชบา มีสีขาว สีชมพู แล้วก็สีครีมนะคะ ประมาณนี้เสลุงเก็บมาจากของโครงการไมอามี่ค่ะ เป็นโครงการที่เขาประดับอยู่ข้างหน้า เสลุงเอารถไปจอดข้างๆ แล้วเสลุงก็เลยหักของเขามานะคะ ต้องขอบคุณไมอามี่ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นของไมอามี่เช่นกันนะคะ ตัวนี้คือกิ่งของต้นกัลปพฤกษ์ซึ่งเสลุงเห็นมีต้นหนึ่งที่โครงการไมอามี่นะคะ ตรงด้านหลังของการ์เด้นนะคะ ตรงนี้ค่ะเสลุงก็คือตรงนี้เขาตัดทิ้งอยู่แล้ว เพราะว่ามันอยู่ไม่ได้อยู่ในสวนที่เขาแต่งถูกไหมคะ แล้วเขาก็คาไว้เสลุงก็เลยไปหักมา ก็ขอบคุณไมอามี่เช่นกัน อันนี้คือกิ่งต้นกัลปพฤกษ์ที่เราจะเอามาแช่น้ำยาเร่งราก แล้วเราก็จะเอาปักชำไว้เพื่อที่จะรอทำบอนไซนะคะ เสร็จแล้วอันนี้คือนี่ค่ะ นี่คือกิ่งหูกวางนี่คือกิ่งต้นหางนกยูง อันนี้คือกิ่งต้นหางนกยูงที่ใส่ลุงนะคะ ได้มา จากสะพานลอยอีกแล้วค่ะ คือกิ่งต้นหางนกยูงเนี่ยมันอยู่ฝั่ง ถนนสุขุมวิทนะคะ ฝั่งที่เป็นคลองของบางปูค่ะ ที่อยู่ตรงข้ามโครงการไมอามี่นะคะ ตรงนี้คือกิ่งมันย้อยลงมาสามารถหักได้นะคะเสลุงก็เลยหักมา เพื่อที่จะเอามาปักชำ น้ำยาเร่งรากเช่นกันค่ะ อันนี้คือกิ่งต้นหางนกยูงซึ่งมีหลายสีนะคะ น่าจะมีสีส้มกับสีแดงที่เก็บมานะคะ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้ค่ะ อันนี้คือต้นที่เขาใช้ทำบอนไซตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีที่ลุงไม่รู้ชื่อต้นมันนะ แต่ว่าอันนี้เป็นรุ่นแรกเลยที่เขาใช้ทำบอนไซใช้แต่งกิ่ง ใช้ประดับสวนนะคะ ซึ่งตรงนี้อยู่หน้าเทคนิคค่ะ เพราะว่าตัวนี้ปลูกอยู่หน้าเทคนิค แต่ว่าเผอิญว่าช่วงนี้มันแตกยอดเพราะมันเป็นหน้าฝน แล้วทางเทคนิคเนี่ยเขายังไม่ได้มาแต่งกิ่ง <laughs> แล้วทีนี้บวกกับว่า เทศบาลเขาเอารถแมคโครมาทำฟุตบาทหน้าเทคนิคใหม่ นะคะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่ากิ่งเหล่านี้ยังไงก็ได้รับความเสียหายอยู่แล้ว เสร็จลุงก็เลยช่วยอนุเคราะห์เขาด้วยการที่หักเขามาเพื่อที่จะมาปักชำกิ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวเราได้หมดแล้วเนาะทั้งหมดคือที่เสร็จลุงจะเอามาแช่น้ำยาเร่งรากในวันนี้ แล้วเราก็จะ เอามาชำกิ่งแล้วเลี้ยงเขาไว้เมื่อเขาโตและแข็งแรงเพียงพอที่เราจะทำบอนไซได้ เราค่อยมาชมคลิปบอนไซอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวเราเคลียร์กิ่งทั้งหมดแล้ว Sayrung ให้ดูอีกทีนึงว่า Sayrung แช่ยังไงนะ เดี๋ยว Sayrung ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในภาพต่อเนื่องนะคะ